ของมันจะเป็นยี่ห้อให้เลือก
ใครอ่ะ
ทุกคนคะวันนี้ก็เนื่องจากเป็นวันเกิดของดิฉันเองนะคะดิฉันก็เลยมาทานโอมากาเสะกันนะคะที่ร้านนี้ค่ะ
เกิดวันนี้เหรอ
วันที่ลงไงจริงๆคือเกิด 25 ตุลานะคะทุกคน
1976
อุ๊ย มีใครแอบเซอร์ไพรส์ดอกไม้ไว้ให้คือฉันเซอร์ไพรส์ตัวเองค่ะหนึ่ง
แอบเซอร์ไพรส์อุ๊ยร้านอะไรเอ่ยร้านอะไรเอ่ย
น่าเกลียดหรือเปล่าเฮ้ยใครเซอร์ไพรส์แบบดูด้วยว่าเราชอบดอกไม้ร้านเนี้ยไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะคะว่าวันนี้มีใครมารับประทานโอมากาเสะกับโฟบ้างนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะที่ป๊ายอมออกมากินข้าวด้วยนะคะเพราะว่าหลอกล่อที่บอกว่าจะมาทานโอมากาเสะนะคะทานอาหารญี่ปุ่นเฮ้ย เราจะหลับเลยดูดีทุกคนป๊าปกติอยู่ญี่ปุ่นได้กินแบบนี้ปะ กินเหรอป๊าก็อยู่ญี่ปุ่นมาเกือบ40 ปีนะทุกคนเขาก็เคยกินหมดทุกอย่างเลย พอดีว่าจะถ่ายกับคนอื่นด้วยนะคะแต่ว่าไม่ทันแล้วค่ะคนอื่นกินเข้าไปหมดแล้วค่ะ อ่ะ เกือบถ่ายทัน
เขาต้องกินคำเดียวใช่ไหม
คำเดียวอย่ามาหลายคำ ปากเราไม่ได้เล็ก หน้าตาคนฟินนะคะ
อืม
ตอนทานแนะนำให้ทานปูกับซอสก่อนหนึ่งคำเสร็จแล้วก็ทานปูซอสแล้วก็เห็ดด้วยกันอีกหนึ่งคำนะครับ
ทานปูกับซุปก่อนนะคะ อร่อยจังเลยอะทุกคน สองคนนี้นะคะเขาขอมาแจมด้วยแต่ว่าเขาทานไม่ได้นะคะเอนนี่เขาบอกว่าเขาต้องให้นมลูกนะคะลูกแพ้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ส่วนคุณเอสเขาบอกเขาหวังดีเขาอยากจะตามมาถ่าย YouTube ให้นะคะ <laughs> อ่ะป๋าลองจิบไม่มีแอลกอฮอล์จิบจิบนิดเดียวนะ มันเป็นยังไงทำไมทำหน้างั้นกินไม่เป็นเหรอ อาทูเป็นไง
เพราะว่ามันก็สีเหมือนกัน
วันนี้มีตากล้องกิติมศักดิ์นะคะก็คือแบบให้เกียรติมาเลยนะคะมาจากแถวพระราม2เลยนะคะทุกคน ซับซ้อนไม่หมด อันนี้คือหน้าต่างคนหิวแล้วก็รอกินทุกคำอยู่นะ ป้าอันเมื่อกี้อร่อยปะ อร่อยเนาะ
เป็นเมนูที่ชื่อว่า oyster นะครับผมจะเป็นเมนูหอยนางรมที่ไม่ได้ใส่หอยนางรมนะครับตัว base ด้านล่างจะเป็นไอศครีมทำจากยูสุสาเกแล้วต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มีแอลกอฮอล์เล็กน้อยนะครับประมาณ 1-2% นะครับจะเป็นตัวไอศครีมแล้วก็ข้างบนจะเป็นใบสีเขียวๆจะเป็นใบ oyster ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักของจานนี้เลย
อ่ะอันนี้ทำไมถึงไม่เหมือนคนอื่นเขาวะ
เพราะว่าพี่เป็นคนพิเศษไง
แล้วโฟกัสหน้าเจวันใหญ่นะตอนเนี้ย
เอ้
ผมก็แพ้อาหาร
ย ถ่ายได้ปะเนี่ยถามจริงๆ
ได้อะดูเดียว
เพราะว่าพี่แพ้นมวัวเขาก็เลยเปลี่ยนแบบเป็นอูนิให้แทนครีมชีส อ่ะ
อ่ะกินเลย
จะกินแล้วนะ
กินเลย
ไม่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 โฟ
บ้าเหรอโรคจิตวันนี้ว่าจะไม่ด่านะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดอะไรเงี้ยก็คือไม่อยากด่าใครเลยนะคะก็คือจะพูดจาดีๆนะคะ
เลยพี่
ทำกินพร้อมกันทำกินพร้อมกัน
เป็นไงเหมือนหอยนางรมไหม
อร่อยดี
เป็นไง เป็นไง เผ็ดขึ้นสมอง ซึ้งเลยอร่อยร้องไห้
เออได้อะไรเดี๋ยวกันหน่อย
ฝากช่อง
ฝากช่องฮะนี่จบแล้วเหรอ
เออ
เอ้า
เนี่ย
โอ้โห
ใครอ่ะ
โอ้โห โอ้โหไม่ชอบเลยอะแบบเนี้ย โอ้โห โอ้โหไม่ชอบเลยอะโอ้โหทำ
พี่ดูก่อนพี่ดูก่อนดิ
โอ้ไปค่ะ โอเคทุกคนวันนี้ก็คือแบบเลี้ยงวันเกิดวันที่2แล้วนะคะวันนี้มาในธีม Y2K นะคะทุกคน
I don't cross my T's. I don't dot my I's. I've got a rebel soul. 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 Oh, just get down with it, down with it, down with it. Just get down.
มันก็ได้ปะอ่ะช่วยดูแต่ละคนด้วยค่ะทุกคนมีความเขินอายแล้วก็ไม่กล้าเดินเข้าร้านกันเลยตอนนี้
เห็นอายเลย
เอ้ยเอส
อายอะไร
โอ้ โหกล้ามทำไมก่อน คุณมั่นใจในตัวเองขนาดไหน
100%
100% เลยเหรอ
รู้สึกเหมือนตัวเอง
พี่ฝนอะไรพี่ฝนทำไหน
แต่แค่
มันแค่แบบอยากอยู่
คิงมันอยาก แต่แค่คิงมันอยากชิมน้ำหม่าล่าตอนแรก วันเกิดนะคะ วันเกิดค่ะ ใครเลยเหรอ
รออะไร
อ๋อไม่รอใครเลย อ้าวเดี๋ยวต้องเขมวพุงด้วยนะคุณแม่ เอสไม่มองใครแล้วนอกจากหม้อ อะของขวัญจากเอส
ของมีมูลค่าเนี่ย
มูลค่าทำไมห่อแบบนั้นอ่ะ
อันนี้พีเอเขาให้เอง
เหรอ
แค่เอาถุงมันก็เห็นบอกว่าอยากได้
ไม่อยากได้ด้วยเหรอ
ไม่แกะเลย
แกะเลย โอ้โหน้ำหอม
ไม่ปัด
ไปรุ่นกำลังฮิตติเออ โห นี่ไง
Happy birthday to you เชชิงโช เชชิงโช อันนี้คนเอาเลยพี่เอาเลยโช โอ้โช โย โย จบแล้วฮะจบยังพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้เดี๋ยวนี้มึงแบบ import แล้วเหรอ
เขาดังแล้ว
แฟนคลับจริงๆก็คือจะมา
ระดับโลกแล้วนะ
ไอ้ย่าไม่ได้แล้วนะ
4 คนใช่ไหมรอบนี้มาน้อย
เขามาน้อยก่อนเพราะโควิด
อ๋อโอเค
วันนี้เป็นวันดีนะวันเกิดน้องโฟวันที่ 25 ตุลาคมแม่ไม่มีอะไรจะให้นอกจากเงินรักน้องโฟสุดๆขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นที่รักของ FC ทั่วโลกเลยค่ะ
ดูเล่นไพ่บวกไหมล่ะ
คืออะไรเลือกแล้วยังไงต่อมันคืออะไรเป็นของขวัญหรือว่าเป็นลงโทษหรือเป็นอะไรเนี่ย
มีลงโทษด้วยเหรอนั่นคือกูไม่ได้ ลงโทษอีกเหรอ
ลงโทษ3ของขวัญ1
บ้าเหรอวันเกิดกูลงโทษกูด้วย
เอาจริงจัด
ของมันจะเป็นยี่ห้อให้เลือก
คือถ้าได้อันไหนก็คือทำจะให้อันนั้นถูกป่ะ
ใช่เป็นยี่ห้อนั้นแต่มันไม่ได้ยังไม่ได้ระบุสิ่งของนะ
ตัดคลิป
เดี๋ยวดิยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นเลย
สลับใหม่เลย
ไม่เอามือแตะชี้เอาอันไหนไปไหน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันอยู่ไกลหน่อยเว้ย
เอาอันนี้เอานี้เอานี้
อ่ะงั้นเก็บสามอันนั้น
เก็บมาเลยนะไม่ได้แล้วนะเปลี่ยนไม่ได้นะ
งั้นเอาอันนี้แล้วกัน
เฮ้ย โคตรโกงเลย
เห็นไปแล้วสองอันนะเอาเฮ้ยอะไรเอาอันนี้แล้วกันเอาอันนี้
เก็บเลย
ต้องดูอันที่ไม่เอาก่อนใช่ไหม
อันที่ไม่ได้คือแบรนด์กุชชี่
อะไร
ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้โมเทก้า
เมื่อกี้เห็นโบเทก้ากับแอปเปิ้ล
ชาแนลไม่ได้
โอ้
แอปเปิ้ลได้แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลลูกของแอปเปิ้ลลูกของผลไม้
โทรศัพท์ เออไม่เป็นไรก็ยังดีมาที่ได้
โคตรที่โกงมีพับรอยกระดาษด้วยอ่ะ
ไม่ได้พับ
ถ้าพับเมื่อกี้ต้องพับชาแนลแล้ว
อ๋อ
แม่ไม่เลือกให้เมื่อกี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดีกว่า
เมมเต็มเมมต้องเต็มแล้วไปกลับเว้ย
อะไรวะแม่งไม่แฟร์
กลัวไม่แฟร์
ไอ้ทามเหรอ
มึงอ่ะ
เออ